พี่น้อง
เผ็ด
อ้าวลองมันกันนะ
เอาลองมือก่อน
เนี่ย
เป็นไงครับ
เป็นไงแซ่บปะ ก้อยนี่ก้อยซอยได้พี่น้องขมอมลำ
อย่างเงิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับบอกกับผมอีแอบแสบนะครับ มื้อนี้มากินข้าวแรงพี่น้องกินข้าวกลางแรงเนาะจักทุ่มแล้วเนาะ
กินข้าวแรงกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมต้อน
สองทุ่ม
สองทุ่ม
กินข้าวครับกินข้าวกับพ่อตาพ่อเฒ่าครับเพิ่นกลับมาบ้านนะครับ ปกติพ่อยุ่งเทียมเนาะ
อืม
ซื้อก้อยมาเพิ่นยุงก็ซ่อมรถอยู่ มาพี่น้องมา
เลยกินเด็กเลยกินเด็กสมรสสมรสอยู่
มีก้อย มีก้อย มีต้มเนาะพ่อเนาะต้มขม
ต้มขม
แล้วก็มีข้อหมูย่าง
ยังไงเอียน
ครับมีข้อหมูย่าง แล้วก็มีมีอันนี้มีแกงอ่อมเอียน
ออมเอียน
มีหลายอย่างครับจัดอาหารครอบครัวนะครับ ครับมาแซ่บๆน้ำกัน
มาพี่น้องมา
มากินกับพี่น้องนะครับกินกับญาติญาติ แต่เขาสิก่อนสิกินมันก็กินของของสดๆเนาะไหลข้าวเนาะ
ได้ข้าวกันพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ว่ากันครับ
แก่แก่ข้าวนะ
ร้านหน่อยก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย นะขออนุญาตนะครับ
แซ่บๆพี่น้อง
เนาะ
เป็นไงเป็นยังไง
คืออยู่
ก่อนเนาะ
ครับคืออยู่
เอาปลาเถาลงกันนะ
เออ
อืม
ขออนุญาตได้ครับขออนุญาต
มาข้าวเหนียวได้พี่น้อง
ได้กินกินก้อยนะ
เนาะ
มันจะได้
มันจะสีแซ่บเนาะ
เราเลื่อนเราเลื่อน
เออครับ
ไรไข่ไรข้าวออกซื้อดอกพี่น้อง
เผ็ด
อ้าวลองมันกันนะ
เอาลองมือก่อน
เนี่ย
เป็นไงครับ
เป็นไงแซ่บปะ ก้อยนี่ก้อยซอยได้พี่น้องขมอมลำ
ใครใครใครแน่ใครแน่เขาท่าเขาท่า
อ้าวพ่อนี่
ผมตายเบาเรีย
เดี๋ยวเขาว่างไปข้างหลังเลยพี่น้อง มีข้าวเหนียวนะเอากินเลย
มาพี่น้องแซ่บน้ำกันครับแซ่บน้ำกัน
ท่าเขาท่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินข้าวแรงมันไม่กินข้าวแรงกินข้าวเด็กแล้วนะย่างน้ำสอมรสครับ
สอมบ่แล้วเสือเนาะ
ทำอะไรครับเสีย ย่างน้ำสอมรส เลย
พี่น้องเด้อบัด
พาลูก
มามาพี่น้องขออนุญาตครับเรียบแซ่บครับอีกครั้งหนึ่งนี่เพื่อนฝูง
นี่เพิ่นเขาคลิปหลายคลิปแล้วพี่น้อง เรา
คือเก่าคือหลังพี่น้องฮักกันคือเก่า
รอบนั้นกระจูเนาะพ่อเนาะ
จู
นี่ผู้นั้นเพิ่นก็มาจูนะ เอ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แก่ข้าวนำบ่ นี่เศร้าแก่ล่ะ
เท่าแก่แล้ว
อ๋อ พ่อใหญ่นี่เพิ่นเศร้าแก่ข้าวได้พี่น้องเด้อ มา ลุยได้บัดนี้เอาข้าวเข้ามาบัดนี้ เอา ไหวพี่น้อง นะ
อืม ขมลำ
คอมคอมแซ่บเนาะ
ครับ
คุยเขาเป็นไงพี่ลุง
อืม
อะไรพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องกินน้ำกัน
ครับไปยังไหล
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาแรงเลยเนี่ย เขาเลิกมันเขาแรงเขาเลิก
เด้ออืม
เขาเลิก
เนาะ
เขาแรง
ก้อยขมอืม
หวานเนี่ยหวาน
กินข้าวก็อยากพี่น้อง
เจ้าขมอยู่ว่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่กินผู้เดียวมัน มันแสบอยู่ แต่ถ้าถ้าได้กินข้าวครัวอย่างมันก็สิรสชาติมันก็สิเพิ่มเพิ่มในมุมของอารมณ์นะพี่น้องเนาะกินกับครอบครัวอย่างกินกับพ่อเฒ่าเนี่ย
เออโดนเนี่ย
จริงๆว่าลูกเคยกับพ่อเฒ่าเนี่ยกินน้ำกันมันแห้งแสบนะพ่อเนาะ
แม่แบบ
ถูกต้องถูกต้อง
โดนๆมาพอเราเคยเห็นหนึ่งไปอยู่กรุงเทพ
คลิปมันโดนไปแล้วท่านโดนเนาะเดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่า
เดือนกับสองเดือน
อันนี้แหละ
คลิปสองนะพี่น้อง
มาหาลูกหาเต่าอันนี้แหละแต่ร้อนมากินข้าวกับลูก มันก็แซ่บ ได้มากครับ ก็แล้วสุก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนาะ
อืม
แซ่บขมลำล
อืมข้าวเด้อ
ต้มขมเลยพี่น้อง เอา ต้มต้มขม
มาพี่น้องมา
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ก้อยขม
อืม
เรื่องอะไรต้มแซ่บ
คืออยู่กว่า
โอ้ต้มเปื่อยดีเว้ย
ผักกระบอกย่างลายให้พี่น้องเด้ออืม
อืม
สัตว์ลูกโดดไปไปเลยครับลุง
เปื่อยดี
อืมแต่เขากินมือเนาะ เอาบอกเลย
เอา ข้าวเหนียว
เขากินมือกับแสบเพื่อเอา
จะมือสร้างเนาะ
มาพี่น้อง
กลม
ถึงพักบ่ล่ะพ่อเนี่ย
นี่ลูกโดด
ๆอืม
นี่
โอ้ผักกระหลายพอเนาะ
แซ่บ
อืมกินผักยังไงเฮา
เซ่ยังเป็นอีสานบ้านเฮาเลย
ผมเองเลยครับนี่
อืมพริกขึ้นหน่วยเลย
โดดปะ
ลูกโดด
ปีดเลย
อ้าวปิดเลยว่ะตายตายตาย
นึกว่านึกว่าได้บักทัวเด้อ
เออ
เนี่ยคนเฒ่าคักใดวันพี่
จวดเลยจวดเลย
โอ้ยตายตาย
อันนี้เขา
เอาไว้วะ
ดีประคอบ่
โอ้เธอบอกพริกหน่วยหน่อยมันก็เผ็ดเนาะ
โอ้ลูกเดียวเรียบร้อยเลย
มีมีความเลย
อืม
ผมเคยกินจุอยู่ชุดรอบหนึ่งพี่น้องที่ว่าบี้บักควาน
อืมมีบ่คอ
แซ่บแซ่บ อืม พี่น้อง
เหรอ อำลำไม่ทัน
อืม
อำลำ
ผม
อ่า
นี่เอาซุปนี่ ต้มแซ่บนี่เปื่อยแซ่บ
เอาลองมึง
อืมลองมัน มันเอาลงตัวให้กินเลยสิเบิ่งเป็นหยัง รุ่นนี้มันจะกินแบบนี้เปื่อย
สุดยอดสุดยอด
ต้มเปื่อยต้มเปื่อย
ๆต้ม
ผมเอาลำผมเอาล
แต่ว่าบ่ดี กินแบบนี้ไปก่อน
อันนี้ก็ช่วยหางเนี่ยเนาะครับ
แม่น
ที่เป็นชิ้นเนี่ยเออช่วยหางเนาะ
ก้อยซอย
ไปซอย
ก้อยซอยเอิ้นก้อยซอย
อืม
มันก็น่าอย่าง เดี๋ยวได้ครับ
อืม
เดี๋ยวอนุญาต
พอมาอย่างพอ
อืม มันมากินมัน
เอาแล้วเนาะ
อืม
เขาก็ยำมันได้ค่อยๆเขากินนั่นนะลุงเนาะ
อืม
อืม
เอาตามาหยาบปานไหนเอาทุกเอาเลย เขากินได้ไม่หยาบหรอก
อาหารมีหลายอย่างพี่น้อง
อ่า
อาหารหลายอย่างมันก็เสียจิบบางเทื่อแสบก็กว่าอยู่เนาะ
กินหลายอย่างกินหลายคนเนาะ
นี่
อืม
เรากินหลายคนในทีมันแสบไปนะก่อนเนาะ ก็ชอบก่อยนะก่อยช่วยนี่
ไปอยู่กรุงเทพกินผู้เดียวแล้วกินแต่ข้าวหลาดแกง เล่นรถเว้ย
ำก่อยเสียบแล้วก่อย
อืม
เว้ยมานั่งกินแบบนี้หรอก ยืนกินดอก กรุงเทพ
ขับรถกับแวะกินเอาเนาะผ่านเนาะ
อืม
กินก็กินเฝ้า
มึงมาเผาแล้วอย่าตำรวจมาหลอกล่อ
<laughs> เป็นอะไรกินเฝ้าๆอะละ
มันนั่งกิน
บ่คือกินบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ลุงเนาะ
นั่ง
มากินนี่ครับพี่น้องอืม
มันแซ่บ
ได้เบิ่นนี่กินแซ่บนั่งอยู่บ้านเจ้าของ บรรยากาศลมว่อย
อย่างพวกเพิ่นว่าล่ะช่วงที่ผมขับแท็กซี่นะครับ บางเทื่อรับผู้โดยสาร ยุคเขาจอด จอดกินข้าวจังซี่ครับย่านตำรวจมันหลอกหลอกเนาะพ่อเนาะ
เอาไว้
นั่งกินแซ่บๆกะห่วงหน้าห่วงหลังของเฝ้ากินเฝ้าย่านตำรวจล็อกล้ออีกอย่างหนึงแล้วก็
แม่นครับ
ย่านเกิดหาเงินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยังหาเงินยาก เวลาเป็นเงินเป็นทองเลยครับแท็กซี่เนาะพ่อ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ยังขาคนเช่า
ไปเสียเวลาบ่ได้ดอก
คนเช่ารถเนี่ย ค่าเช่าเขาเนาะ แต่ถ้าเป็นรถตัวเองหันผ่อนเนี่ยมันก็ต้อง ค่าผ่อนรถอีกบัดนี้
อืม
หลายอย่าง ยังหาเงินยาก ไปนั่งกินแบบสบายใจอย่างที่มันก็ยากอยู่
เบิดแล้วบ่
หึ
แก่ข้าว
แก่ข้าวบ่
เออบ่
โอ้ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาต มันแซ่บซั่นแล้วเนาะอือ
ของมันแซ่บ
อือ
อืมอันนี้แก้วผมเนี่ย
เอ้าให้ไปลุงเลยนี่
อืมขออนุญาตเลยครับขออนุญาต มันแซ่บไหมก้อยมันแซ่บ
อืม
เอาจากเบกนั่นดิบัดถ้วยแท้ป่ะ
งามๆเนาะอืม ว้า
เอาอยู่บ้างนะ
บ่ห้านี่คือเก่า
อืม อืม
อืม
เอิ้น
รสชาติเหมือนเดิม
ปลา กินสุดท้ายก็บ่พลาดเลยต้องคอทับวาบเลย
มื้อนี้พ่อเฒ่าอนุญาตแล้ว เบรกสองอะไรอยู่พี่น้อง
ไม่หรอก กินไม่หลดลูก
ครับ
ไม่หลด
ขออนุญาตนะพี่น้องนะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเพิ่มอรรถรสเนาะ
แมนแมนครับแมน
ก็บ่ได้แนะนำให้ทำตามนะพี่น้องนะอันนี้แก้คาวคือเพิ่มอรรถรสซื่อ
กินหลายกินสองเป็กคนละเป็กสองเป็กก็พอละเขากินข้าวแซ่บมันแม่นแต่กินกินว่าเมา แต่ว่าอะไรก็
ๆกินกินเพื่อเพิ่ม
เขากินข้าวแซ่บ
อ่า ให้กินข้าวแซ่บเนาะครับ
อืม
แมน
มันแม่นกินก็ว่าเมา
เฮากินข้าวแซ่บเฮาก็เฮ็ดงานได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาบ่แม่นไปนั่งกินเมากินแล้วบ่รู้เรื่องเนาะ โอ้แต่เขาติดติดมือมา
เหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวติดมืออยู่พี่น้อง
มือสร้างมือสร้างสิล่ะครับ
นี่ก็ว่ามือคนทำงานครับ
อืม
อืม
อืมอากาศ
อืม ยำกรอบๆมา
อืม
อืม
ก็เบื่อผ้า
มันแบบเขาอย่าง
เดี๋ยวพี่น้องจะถาม
เขาอย่างวะ
ว่ามันคือดอกอิหยัง ดอกคาพ่อ
ดอกคาดอกคาดอก
เดี๋ยวข้าวอ่อน
ครับ คือก็ก่อยแซ่บได้พี่น้อง อืม หอม
อืม
แสดงว่าคา
ดอกดอกมัน
ข้าวอ่อนข้าวอ่อน
คาวอนคาวอนมันจะมีดอกอยู่คาวอน
ข้าวอ่อนครับข้าวอ่อน
นี่เหรอ
นี่แหละ
อืม
ดอกข้าวอ่อน
มัน แซ่บได้ป่ะ มันดับกลิ่นเลยนำอืม
มันจะหอมอืม
กินขึ้นจมูกเลย
ทำเบิ่งเอา
ลองมึงป่ะ
ลองมึง มีแต่ลวก กับน้ำพริก
อืมกินสดกับแซ่บ
ครับจำแก้ว
มันมันสิออกออกเผ็ดเผ็ดหอมหอมขึ้นจมูกแซ่บกินกับก้อยนี่แซ่บกว่าแม่นครับลองมึง
ครับก่อยก็ก่อยเนาะ
แต่ยำโดดไปสองสามหน่วยพี่น้องเอ้ยหูอื้อแล้วครับ
เอาไว้ลูกโดดเอาไว้ โอ้ นาจุงหลานตัวนี้ไหม นาจุงหลานแล้วเนี่ย อืม
ได้หอมบ่
อืมหอมหอมหอม
ดอกคาไหมครับมันหอมขึ้นจมูกเลย
เป็นไงลุงแซ่บบ่
มันพลอยดีไหมครับ
ไปยี่ดิ
อืม
แต่มันสาเอา เอา
ภาษาลอง
เอากินสิใบเขา
เทียม
ใบเขา
โอ้เขาติดมือบัด
อืม
อืม
กับบรรยากาศเนาะ อืม
อืมเผ็ดเลยป่ะเผ็ดมาอีกรอบสองเอ้ยดอกดอกคามันก็เผ็ดตัวเนี่ย
มืออื้อ งานครับ
แม่ครับ
อืม
มันก็ขึ้นความเผ็ดขึ้นมาอยู่ อืม
อุ้ย
รสออฟเย็นครับมึงนะ
เอา นี่มันอยู่ในโทรศัพท์ก็มี คือเป็นไงแท้
เดี๋ยวรสออมเย็นให้เพิ่นให้เพิ่นมึงนะ
<laughs> ไม่ใช่
เก็บมันนานมา
<laughs>
ว่าเมียนก็มีเลยพี่น้อง
เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ ออมเย็น
ครับกะมื้อนี้ก็ถือว่าผมนำเสนอในมุมที่ อ่าพ่อตาหรือพ่อเฒ่านะเพิ่นลงลงมาบ้านนะเพิ่นส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพนะพ่อเนาะ
กรุงเทพ
ครับ ก็ได้ซื้อ ก้อยซื้อต้มมานั่งกินกับญาติๆนะครับ นำเสนอในมุมกินข้าวกับครอบครัว กินอาหารบ้านๆที่แบบ ส่วนใหญ่คนมาทางกรุงเทพก็สิจัดก้อยจัดหยังกินเนาะพ่อเนาะสิแซ่บเนาะกินกับพี่น้อง อย่างที่ในเรื่องราวที่พ่อบอกว่าอยู่กรุงเทพบางเทื่อไปยืนยืนกินมัน บางเทื่อย่านตำรวจล็อกล้อ
อืม
กินกับบ่ได้นั่งกินแบบสบายๆจังซี่นั่งแบบรีแลกซ์จังซี่
กินจังซี่ อืม
มันกินแบบฟ้าวๆเนาะ
เปล่า
ครับมื้อนี้ก็นำเสนอแบบกินแบบกับญาติๆครับพี่น้องครับพ่อเฒ่านะครับ ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจครับเอียแสบได้พี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ